จบลงไปแล้วพี่น้องสำหรับไลฟ์สด
ค่ะ
อี พี ยี่สิบห้าโตเกียวบันเทิงศิลป์แต่พี่น้อง
ค่ะ แนวใด
น้องซีแกรมยังไม่จบ
เอาแนวใดคือว่าจังสันพญาผาน
เกิดอีหยังขึ้น แต่ว่าก่อนสิไปฟังพี่น้องก่อนสิไปด่ามาหลังทักทาย
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ คือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาพบมาพอกับแอดมินน้อย
ค่ะ ค่ะ
กับพยาผานคนโกสุริโยบันทา มีแต่ตะโกไปด่าเมียนั่นกะหลายหลาย
เอาคือว่าจังสันเนาะบัดนี้
โอ้ยเบ้าผิดบ่หลายพี่น้อง
เอาเมียนั่นบ่หลายเอารอดไปพี่น้อง
แมน อืม
จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับโตเกียวบันเทิงศิลป์
อืม
เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดของเพิ่นสำหรับ อี พี ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาพี่น้อง แต่ว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังให้เฮาได้เว้าฮอดเว้าถึงกันอยู่ ล่าสุดพี่น้องสำหรับน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่พยาผาน
ครับ
โตเกียวมิวสิกบันเทิงศิลป์ อี พี ยี่สิบห้าเพิ่นว่า
อืม
สำหรับ อี พี นี้เป็นลำเรื่องต่อกลอนมาแนวใหม่ต่างจาก อี พี ก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่แกรมบ่เคยเฮ็ดแบบนี้มาก่อน ถึงสิมีเวลาฝึกซ้อมหน่อย แต่ก็เฮ็ดอย่างเต็มที่ เพื่อมอบผลงานที่ดีที่สุดให้กับพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
พี พี เอฟ ซี
อืม
พิเศษสุดใน อี พี นี้คือแกรมได้ร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น่ะ อืม
ขอบคุณพี่อุ๋งอิงมากๆนะครับ ที่มารับเชิญ ดีใจที่สุดเลยครับ พอแกรมมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล แกรมก็ฝึกร้องเพลงพี่อุ๋งอิงหลายเพลง
อืม
พี่อุ๋งอิงน่ารักมากเลยครับขอบคุณแม่บิกกี้แครีด้วยนะครับ
อืม
ที่เขียนบทประพันธ์กลอนล่ำนี้ ขอบคุณที่ซอยฝึกสอน ซอยแนะนำทุกๆอย่าง อี พี นี้แกรมหวังว่าพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี จะชื่นชอบนะครับ ถ้าบ่ชื่นชอบสามารถติชมมาได้เลย แกรมสามารถปรับปรุงและก็แก้ไขเพื่อพัฒนาผลงานต่อไปว่าซั่นเอา
แม่อ่ะมาเปลี่ยนกัน
ไป
ให้ผู้มีสายตาวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ค่ะ
เง่าไกลคือข่อยอ่าน ขอบคุณพอบิ๊ก
ค่ะ
ผู้ให้โอกาสดีๆอ่าแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารอ่าอีสานนครศิลป์อีกทั้งผู้ใหญ่ในค่ายทุกๆคนอ่าที่เมตตาเอ็นดูแกมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้แกมได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ขึ้นมาเพิ่นว่า
ค่ะ
ขอบคุณหลายพี่น้องอ่าบ่ว่าที่เป็นศิลปินรับเชิญ
ค่ะ
แล้วก็พี่ๆนักแสดงทีมงานอีสานนครศิลป์อ่าแล้วก็ขอบคุณบ่ว่าที่เป็นคุณครูชินจังแล้วก็พี่ๆศิลปินในค่าย
ค่ะ
อ่าถ้าสิไลคือสิไลบอเบิร์ดเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะพี่อุ๋งอิงเป็นว่า
ค่ะ อืม
ขอบคุณที่พี่มามอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็น้องซี่แก้มน้ำถือว่าเป็นความสุขของน้อง
ค่ะ
อ่าเพราะว่าน้องนี่มองพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่มาชมด้านหน้าเวทีแล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที
ค่ะ
ที่สำคัญขาดว่าได้เลยก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วทุกใบ เข้ามาชมไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ยี่สิบห้า
ค่ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้แกรมและพี่ๆทีมงาน ฝากเอ็นดูและกับเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเช่าโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
อืม
หากผิดพลาดประการใดแกรมขออภัยด้วยนะครับเพิ่นว่าฝากติดตามและก็ support ศิลปินตัวน้อยๆคนนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
น้องซีแกรม
น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกถือว่าเป็นศิลปินรุ่นจิ๋วตั้งแต่ว่าความสามารถของเพิ่นนี่โอ้โหพญคำผาน
อ้าว อืม อืม
แล้วก็รวมถึงความที่ไม่ทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วแม่นบ่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี พี่ๆถ้าผู้ใดคิดว่าน้องยังมีหมองปรับหมองแก้สามารถติชมน้องมาได้เลยน้องว่าจังสิน้องพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเป็นจังใดถือว่าเป็นอีกหนึ่งโพสต์ของน้องซีแกรมที่โอ้โหพญคำผาน
แม่น อืม <coughs> อืม
ยาวเหยียดเลย
เงี้ยเด้อพี่น้องผมตัดออกผมตัดออก
ยาวเลย อ้าว
เฉพาะขอบคุณบ้านนั่นบ้านนี่พี่นั่นพี่นี่นี่คือ
ค่ะ
ผมอ่านนี่แปดนาทีซ้ำซิมมันต่ออืมนี่แหละเอ้าก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนอ่าถ้าพ่อแมน
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของทางโตเกียว
ค่ะ
บางท่านอาจจะยังไม่เคยอ่าฟังน้องซีแกมร้องเพลง หรือว่าบ่เคยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลังจากที่ว่ากันว่าได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สด
ค่ะ
อี พี ยี่สิบห้า แล้ว หลายๆคนบอกเลยว่า น่ารักอืมสำหรับน้องซีแกมละกะ
อืม
มองพี่อุ๋งอิงนี่ก็คือเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจในหลายสิ่งหลายๆอย่างอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้ว่ากันว่านี่คือศิลปินที่เป็นไอดอลของอ่าน้องๆรุ่นใหม่หลายต่อหลายคนพี่น้องอ่านี่ละถือว่าบ่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนี่เลยหลายๆคนบอกว่าป๊าดร้องเพลงคู่กันม่วนแห้ง
อืม
ห้อยใจบั้งไฟแสน
ค่ะ
ซีแกมร้องคู่กับพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอืมพี่น้องซึ่งตอนนี้เขาติดตามน้องซีแกมนี่อ่าในเฟซบุ๊ก
ค่ะ เป็นหลักแสน
ฮะ
เป็นหลักแสนนะเด้อพญคำผาน
เฮ้ย ป้าโต
คนติดตามเป็นหลักแสนเนาะ
อืมอืม
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้น้องก็มีผลงานออกมาบ่ว่าสิเป็นพบรักที่แม่กลองโอ้โหปล่อยออกมายอดวิวถล่มทลายเลยพญคำผาน
ครับ อืม
ยอดวิวการรับชมเนาะพี่น้องเนาะสองล้านกว่าพี่น้อง
อืม
อ่ะเป็นจังใดสุดยอดอีหลีสำหรับน้องซีแกรม
อืม
เป็นตะพอบิ๊กเพิ่นภูมิใจอยู่พญคำผานเพราะว่าแอดมินหน่อยกับพญคำผานนี่ติดตามน้องมาตั้งแต่มื้อที่อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปหับน้องอยู่ที่บ้านแม่นบ่จนมื้อนั้นเนาะพ่อตั้งแต่เห็นหน้าผู้เป็นพ่อไปหับนี่ให้เลย
แมน ครับ อืม
น้องซีแกรมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่จังใดล่ะพญคำผานอ่าได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็หลังจากที่น้องได้รับโอกาสนั้นแล้วน้องก็รักษาโอกาสของเจ้าของไว้ได้ดีเลยพญคำผานก็เป็นลูกที่น่ารักของพ่อบิ๊กของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกนอนสอนง่ายว่าซั่นเถาะ
อืม แมน แมน
พรสวรรค์มาพรพรแสวงก็มีมาคือกัน
แมนอ่ะแล้ว พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อย
ค่ะ ค่ะ
ซีแกรมก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าของโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
สองศูนย์หน้าอ่าพี่น้องมาสิว่าจังไดล่ะสรรสร้าง
อืม
ผลงานเพลงให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันหลายๆคนปลื้ม
ค่ะ ค่ะ
อ่าดีใจแห้งภาพออกมาสวยงามมาก
อ้าว เป็นจังไหนพญาคำผานซึ่งมื้อนั้นเนาะเฮาก็ถือว่าเป็นการแสดงครั้งแรกของสองศิลปินแม่นบ่ที่ได้มาพบมาพ้อกันบนเวทีของโตเกียวมิวสิกน้องซีแกรมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม อืม ครับ
แล้วเฮามารอลุ้นกันพญาคำผาน พอเมื่อวานนี้ผู้นำทีมโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะหรือว่าบอสบิ๊กนี่ล่ะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหว เอฟ ซี แฟนคลับลุ้นไปตามๆกัน
อืม
สองศิลปินนี้จะมีซิงเกิลร่วมกันหรือไม่เป็นเพลงคู่ร่วมกันบ่ว่าซั่นเถาะอ่าเชื่อว่าถ้าร้องเพลงคู่ด้วยกันจังซี่เนาะ
อืม อืม อืม
ปังแน่นอน
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นซุปตาของค่ายใหญ่ทั้งสองค่าย
ออกมาเศร้าเสียง
อ่าออกมาเซาเสียงเอฟ
อ่าเอฟซีแฟนคลับเอ่อมีความคิดเห็นจังไดถ้า
ซีแฟนคลับค่ะ ค่ะ
น้องซีแกมอ่าร้องเพลงอ่าคู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ถือว่าอ่าน่าสิเป็นซิงเกิลใหม่
ค่ะ
อ่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วนักประพันธ์นักแต่งเพลงสิเป็นไผมันได้รุ่นหลายแนว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับน้องซีแกมก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เสียงมีลายเส้นมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ
ค่ะ
แล้วร่องเสียงว่ากันว่าตรงกันมากเข้ากันได้ดีกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม ค่ะ
ฟังอย่างหนึ่งข่อยก็ว่ามันเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องเด้เออเพราะว่าอย่างอ่าเพลงเพลงที่ว่าอุ๋งอิ๋งไปรับเชิญเนาะช่วงที่
อืม หอบฝันมาหลังฮ้านแม่นบ่
ไม่ไม่ดัง
ค่ะ
อ่าน้องซีแกมก็ได้นี่ล่ะได้ซอยเอื้อย
ค่ะ
ร้องขึ้นซอยเอื้อยจังซี่ข่อยยังตอนแรกก็ยังฟังเอ้าแม่นเสียงอุ๋งอิ๋งอยู่บ่คือค่ายแท้จังซี่นะ
อืม ค่ะ
อ่านั่นล่ะพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่ามีแต่เรื่องราวดีๆซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เข้าไปเป็นผู้บริหารใหญ่บริหารหลักของวงอีสานนครศิลป์ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ออกมาโพสต์อยู่พี่น้องว่าอีสานนครศิลป์บวกโตเกียวมิวสิกอ่านาซีนาซีล่องโตตรงนี้บ่คือผมว่าเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าวงหมอลำที่บอสบิ๊กว่าสิเฮ็ดนาสิเอาอีสานนครศิลป์นี่ล่ะอืมเป็นตัวยืนแล้วเอาศิลปินโตเกียวมิวสิกอ่ามาเสริมอ่ามาเสริมทัพเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอมีงานกะจังอ่าไปจังสิแหมถ้าไม่มีงานก็มีเวทีให้ร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าไปพบปะ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นหมอลำน่าจับตา
ค่ะ
สำหรับอีสานนครศิลป์อ่ะจังสันพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วถ้ามีข่าวสารอย่างในแวดวงของหมอลำหมอลำก็สิมาเว้ามาจาบอกพี่บอกน้องคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ